จังหวัดร้อยเอ็ด พลเมืองจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจ เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2568 ผู้นำชุมชน นายไชยา โชกะตะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 13 บ้านหนองหมื่นถ่าน ตำบลหนองหมื่นถ่าน อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมพี่น้องประชาชนร่วมกับชุดปฏิบัติการที่ 2 กองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง CIB ร่วมกันทำกิจกรรม พลเมืองจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวง ในวันที่ 12 สิงหาคม 2568 โดยร่วมกันปรับภูมิทัศน์ให้สะอาดเรียบร้อยของวัดจักรวาลภูมิพินิจบ้านหนองหมื่นถ่าน ตำบลหนองหมื่นถ่าน อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด เราจะทำความดีด้วยหัวใจ ธรรมณูญ แน่นอุดร ภาพข่าวทีมข่าวเฉพาะกิจจังหวัดร้อยเอ็ด PP News Thailand รายงาน